อ้าวใครโชคดีใครหมานมั่งครับขอเสียงหน่อย รูด0รูด1นะครับมาเต็มๆวันนี้ถือว่าโชคนะครับ06นะครับ06แล้วก็3ตัวหน้าโอ้โห3ตัวหน้าก็736นะครับทุกคนเดี๋ยวนะจวดจวดครับใครได้มั่งครับขอเสียงหน่อยใครได้มั่ง ขอเสียงหน่อย สังเกตชุดรวยครับทุกคน อ้าว เต็มเต็มครับทุกคนเต็มเต็มบนล่างเด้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 ง ใครได้มั่งใครได้บ้าง ใครได้มั่งเอ่ย สังเกตชุดรวยนะครับชุดงบน้อย ชุดงบน้อยนะครับ เลขท้ายเลข3ตัว วันนี้ไม่ทำให้ผิดหวัง จวดครับจวด ลอตเตอรี่นะครับนะ ใครดู ในเพจอ.กรเมืองน้ำดำนะครับอาจารย์ซื้อไปตัวไหนมั่งนะครับ05061516นะครับนะดูนะครับ ลอตเตอรี่นะครับก็คือล่างนะครับลอตเตอรี่คือล่างนะ ศูนย์ล่างนะครับนะให้ไปดูอาจารย์ลงในเพจอ.กรเมืองน้ำดำนะครับ นะของใบฟ้าก็คือไลฟ์สดนะครับไลฟ์สด นะครับเพราะนั้น นะให้เล่น เลขท้ายเลข3ตัวนะครับนะ ไม่ทำให้ผิดหวังอ่ะจวดจ้าดครับจวดจ้าดจวดจ้าด <laughs> อ่ะ ลอตเตอรี่นะครับ ก็ลงให้ดูนะครับในหน้าเพจอ.กรเมืองน้ำดำนะอ.กรเมืองน้ำดำได้ ชุดน้อยนะครับชุดใหญ่ไม่มีขายทุกวันนี้มีแต่ชุด2ใบตั้งแต่เขาปราบนะครับก็ได้ไป4ชุดแล้วก็3ตัวหน้า736ใครได้มั่งครับคุณประมวล อาจารย์ให้ถูกอยู่คนเดียวทั้งบนล่าง ได้เท่าไหร่ครับคุณทวีรวยๆครับ <laughs> บนล่างเลยบนล่างครับบนล่าง จวดจวดนะครับนะสังเกตชุดรวย รอบด่วนนะเพื่อนให้มาเรียก ไปตาม <laughs> ว่าอยู่สายทหารให้ไปสายด่วนนะครับจริงๆก็ไม่ชอบก็ลงเลยแบ่งปัน นะของเรามาเต็มๆใครได้บ้างครับใครได้บ้าง จวด นะ ลอตเตอรี่เต็มๆครับบนล่างบนล่าง ใครได้บ้างได้บ้างเซฟไว้แต่ไม่ได้ซื้อ <laughs> โชคยังไม่มีครับคุณนงเยานะเอาใหม่เด้อ นะเอาใหม่เอาใหม่นะครับบนล่างครับ คุณแพรบนล่างครับเลยอาจารย์นะครับบนล่างบนล่างนะครับสูตร ว่ามันจะวิ่งชนกันไหมนะครับงวดที่แล้วอาจารย์เด่น0กับ9มันไม่วิ่งชนกันนะครับหลักหน่วยมันผิดนะงวดนี้ก็1และ0 0และ1ก็แยกนะครับมันก็มา ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับถ้าคน มองไม่ออกนะครับให้สังเกตชุดรวยนะชุด3หางเท่านั้นนะครับชุดรวยนะที่อาจารย์ให้ไปน่าจะเป็น10ที่มันตรงกับเลขทูป16และก็06นะครับเลขท้ายเลข3ตัวพยายามนะครับทุกคนพยายามดูไลฟ์สดอาจารย์ลง บางทีเราไม่สามารถให้เม็ดเดียวได้นะให้เน้นได้เพราะว่ามันจะวางสนุกตัวเองนะครับ ก็หลอกเจ้าหลอกเจ้านะครับหลอกเจ้าให้สังเกตเลขท้ายเลข3ตัวเท่านั้นนะครับ <laughs> เอาใหม่นะครับวันนี้จะมาตำนอยตำลาวกันเนาะ ดีใจกับทุกคนนะครับดีใจกับทุกคนนะ บอกว่าตามอย่าไปวิ่งตามคนโน้นทีคนนี้ทีพอเราไปเขาหลุดนะครับอาจารย์บอกว่าของอาจารย์ไม่เกินนะจริงๆสถิติไม่เกิน2งวดงวดที่3จะมาอัด นะสูงสุดในรอบที่เคยทำมาไม่เกิน3นะของรัฐบาลนะครับ ทำสถิติอยู่ ลองย้อนดูโดยเฉพาะใบฟ้านะครับใบฟ้าจะเป็นสูตร เด่นนะเหมือนกันนะครับแต่ส่วนตัวปักหลักเนี่ยก็คือของที่อาจารย์เอามาทำสูตรชุดรวย ไอ้ที่มาไล่นะครับ ให้เป็น8หางเนี่ยนะครับจริงๆว่าจะทำ4หางแต่เราเอาไปหลอกเจ้านะครับคือชุดนี้นะครับหลอกเจ้าแต่อาจารย์ไปตัด ตัว ในไฟล์ขยะนะครับไปลบออกเดี๋ยวจะให้ดูในไฟล์ขยะ ดูอาจารย์ไปลบ12ออกนะเลขชุด3ตัวเลขหางเลยเอา10ใส่แทนนะครับในของชุดรวย เดี๋ยว น่าจะลบในเครื่องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวจะขอดูในไฟล์ขยะ เพราะว่า เลยมาเน้นตัวสูตรมันนะครับในไฟล์ขยะ ไฟล์ที่ลบแล้วล่าสุด นะครับ เดี๋ยวดู อาจารย์สังเกตนะครับสังเกต ชุด ไฟล์ขยะของอาจารย์ ที่ลบไปเร็วๆ ก็คือตัวนี้นะครับถ้าตัวนี้จะ มันก็จะได้มันไม่มี06ตัวนี้ในไฟล์ขยะ นะครับ ในไฟล์ขยะ นะครับก็เลยมาตัดเป็นตัว ตัว ชุดนี้ นะครับชุดรวยตัวนี้แทนนะครับ มันก็ได้นะครับเลขท้ายสรุปแล้วมันก็ได้เลขท้ายอยู่ดีนะหางเดียวนะครับ อันนี้คือชุดรวยนะครับ ให้เลขท้ายเลข3ตัวอย่างเดียว นะครับว่ายังไง0มันก็ต้องมาก็เลยมามัด0และ1ใส่กันเห็นงวดที่แล้วมัน0กับ9มันมามัดก็เลยไปตัด1 2ออก นะครับเห็นแต่ไม่ได้ซื้อ นะ โชคยังไม่มาครับโชคยังไม่มาโชคยังไม่มาเนาะเราพยายามทำบุญทำกุศล ใส่บุญใส่บาตรนะครับ นี่เป็นนิมิตหมายอันดีนะครับเมื่อวานเนี่ยนะก่อนหวยออกมันเป็นวันพระใหญ่ให้ทุกคนไปทำบุญ นะใครที่เคยดูดวงกับอาจารย์ให้จุดธูป16ดอกกลางแจ้งขอขมากรรมให้เขาเปิดทาง นะผีบ้านผีเรือนนะจะได้เปิด ผีป่าให้ผีบ้านไม่เอาอะไรต่างๆนะแม่อาจารย์ก็ยังทำเลยนะครับเปิด นะครับ ได้ถวายหัวหมูเลยบนนะมาบนมาล่างฮะขอให้มาตรงๆนะครับก็บอกนะครับเอากงผีเรือนด้วยนะครับให้มาบนมาล่างนะ ก็สมพรมันอยู่ที่ปากเราตั้งจิตอธิษฐานนะครับก็ดีใจด้วยนะครับทุกคนดีใจด้วยเนาะ อันนี้มาจากธุระก็เลยรีบวิ่งเข้าห้องครัวด้วย สตรีม นะ ใครได้มั่งครับใครได้มั่งอีก ซื้อแต่05ถ้าซื้อตามอาจารย์ครับซื้อตามอาจารย์ถ้าอาจารย์ซื้อก็คือซื้อลอตเตอรี่นะครับอาจารย์ลงลอตเตอรี่ตัวไหน นะครับเดี๋ยวมันได้อยู่ในเครื่องนี้หรือเปล่าเดี๋ยวนะ เครื่องที่ไรในเครื่องนี้ไม่ได้ถ่ายไว้เข้าไปดูในเพจอ.กรเมืองน้ำดำนะครับอ.กรเมืองน้ำดำนะอาจารย์เอาชุดรวม บวกกับชุดลอตเตอรี่ อาจารย์ซื้อ เน้น0กับ1นะครับ05 06 15 16นะ ซื้อไป ก็คือประมาณนั้น นะครับถ้าจะซื้อ นะครับไอตัว16มันไม่ได้เลขหน้านะครับไอตัว16มันได้736นะครับคือตัวนี้ นะครับนะ จะให้ดู อันนี้คือ716นะครับได้เลขหน้า ส่วน06นะครับ ก็คือชุดนี้ นะครับอันนี้คือชุดนี้ นะครับซื้อ0506ไม่หลอกครับถ้าอาจารย์เล่นตามครับเล่นตาม ถ้าเขาให้เขาก็ให้เขาไม่ได้ซื้อไม่ได้หวังเพราะอาจารย์หวังนะครับก็เล่นอยู่สี่หาง นะ เล่นทุกอย่างนะครับเล่นหลายที่ นะประมาณนี้นะครับเขาเอาใหม่นะทุกคน อาจารย์พยายามไปหนีในเพจอ.กรเมืองน้ำดำคนน้อยนะ เพราะว่าบางเพจใหญ่อย่างเพจอ.กร เลขเด็ด มันมีคนแอบแฝงมาตอบคอมเมนต์นะครับของสมาชิกด้วยนะให้กดลิงก์ด้วยลิงก์เป็นอะไรด้วย คลิกลิงก์เข้าห้องไลน์ซื้อโน่นนี่นั่นด้วยขนาดในเพจนะครับเพราะอาจารย์ดูไม่ทั่วถึงด้วย นะ ทุกคนเนาะ